สวัสดีจ้ามื้อนี้ก็มาพบกับครัวบ้านๆบ้านท่งอีกแล้วเนาะจ้ามื้อนี้สิมีเมนูอิหยังมานำเสนอรอเบิ่งเลยเนาะจ้า จ้าเห็นวัตถุดิบก็บ่ต้องเว้าหลายใหญ่ห่างเนาะจ้ามื้อนี้สิเฮ็ดราดหน้าแซ่บๆราดหน้าหมูจ้า จ้าอันดับแรกเราก็มาหั่นทุกสิ่งอย่างที่เรามีเนาะจ้าเนาะอันนี้ก็คือเห็ดนางรมยักษ์เนาะจ้าเห็ดนางรมใหญ่เนาะจ้าเนาะเราไปซื้อมาเนาะจ้า แซ่บๆเนาะจ้าเนาะก็ซอยเป็นแบบนี้เนาะจ้าจ้าอันดับต่อมาก็แครอทเนาะจ้าเราก็หั่นแบบนี้เนาะจ้า ได้แบบนี้แล้วก็หั่นแบบนี้เนาะจ้ะเวลาราดหน้าหนูว่าเฮ็ดแบบนี้มันสิแซ่บเนาะจ้ะเนาะยำกลมๆดีจ้ะ ได้ออกมาเป็นแบบนี้เนาะจ้ะ ต่อมาก็ ข้าวโพดอ่อนเนาะจ้ะเนาะ ได้ออกมาเป็นแบบนี้เนาะ จ้าต่อมาก็สิเป็นคะน้าเนาะจ้ะก็สิปาดแบบนี้เนาะใบมัน แล้วก็ ส่วนก้านมันนี่เฮาก็สิเหลาเนาะจ้ะปาด กะว่าแข็งๆนี่ออกแล้วเฮาก็สิเหลา ไอ้นี่เนาะจ้ะเนาะ หูดออกหูดออกเนาะจ้ะ สูตรหนูนี่หนูก็สิปาดก่อนแล้วหนูค่อยสิเอาไปแช่น้ำเกลือเนาะจ้ะล้างยาล้างเอียงเนาะจ้ะเนาะคะน้ามันก็ต้องมีอยู่แล้วเนาะจ้ะยา เราออกมาแล้วก็ซอยแซ่บๆเนาะจ้ะส่วนนี้ล่ะจ้ะของคะน้าแซ่บที่สุดเนาะจ้ะเนาะ <laughs> ส่วนนี้ล่ะเนาะที่เฮาเรา จ้ะคะน้าเนาะจ้ะหั่นเสร็จแล้วเฮาก็สิแช่น้ำเกลือเนาะจ้ะ แล้วก็สิเอาคะน้าลงจังซี่เนาะจ้ะแช่ไว้จัก สิบนาทีสิบห้านาทีเนาะจ้ะ บ้านใดมีด่างล้างสารพิษนี่แฮ่งดีคักเนาะจ้ะ จ้ะต่อมาเฮาก็สิมาหั่นเนื้อหมูเนาะจ้ะเฮาก็สิหั่นตามลายนี่เนาะจ้ะเบิ่งลายมันเวลาเฮาหมักมันก็สิได้เข้าเนื้อแซ่บๆเนาะจ้ะ เฮาสิใส่ชิ้นโตๆเลยเนาะจ้ะมื้อนี้เนาะจ้ะ ออกมาก็สิได้ชิ้นแบบนี้เนาะจ้ะ ตับก็หั่นคือกันเนาะจ้ะเนาะบางๆจังซี่เนาะจ้ะแต่ว่าตับนี่เวลาเฮาหั่นแล้วเฮาเอาไปล้างเนาะจ้ะมันค่อยจั่งบ่คาวเนาะจ้ะสมมุติล้างก่อนมา ซอยก็ได้อยู่เนาะจ้ะแต่ว่ามันก็สิคาวแบบว่า เวลาเอาไปเฮ็ดแล้วแล้วอันมันสิออกเป็นสีเลือดตับหั้นนะเนาะจ้ะเนาะมาแล้วทั้งหมูทั้งตับเนาะจ้ะเฮาก็มาปรุงหมูเลยเนาะจ้ะผงนัวจ้ะผงปรุงรสเนาะจ้ะเว้าผิดไอแล้วก็พริกไทยเนาะจ้ะ ซีอิ๊วขาวจ้ะน้อยนึงเนาะจ้ะ ซอสนิดนึงเนาะจ้ะโคเลียโคเลียมันเข้ากันเนาะจ้ะเนาะ จ้าได้เส้นใหญ่มาเฮาก็มายี่ออกเนาะจ้ะซื้อเส้นสำเร็จเป็นห่อมาเนาะจ้ะเนาะก็มายี่ออก อันแรกเฮาก็ติดแก๊สใส่น้ำมันเลยเนาะจ้ะเฮาสิผัดเส้นเนาะ จ้าสูตรหนูนี่ผัดเส้นนี่หนูก็สิใส่ไข่พร้อมเนาะจ้ะก็สูตรไผสูตรมันอีกละจ้ะ ผัดแบบนี้เนาะจ้ะ แล้วก็เอาเส้นลงเลยเนาะจ้ะ ปรุงรสเส้นเนาะจ้ะซอสจ้ะ ซีอิ๊วขาวจ้ะส่ำนี้แล้วเนาะจ้ะแต่ละลางคนเขาเจ้าสิใส่ซอสดำก็ใส่ได้เนาะจ้ะสีสันก็สิได้สีสันออกมาเป็นแบบนี้เนาะจ้ะเส้นใสๆเฮาก็เอาได้โลดเนาะจ้ะ จ้าน้ำเดือดๆเฮาก็มาปรุงหม้อเนาะจ้ะเกลือจ้ะ ผงนัวเนาะจ้ะเฮ็ดแบบง่ายๆเนาะจ้ะหนูบ่มีน้ำสต๊อกสต๊อกหรอกเนาะจ้ะเนาะ ก็สูตรไผสูตรมันล่ะนะเนาะจ้ะบัดทีนี้เฮาก็มาใส่ผักอันที่มันสิสุกยากก่อนเนาะจ้ะแครอทแล้วก็เห็ดเนาะจ้ะเนาะ จ้ะพอหม้อเดือดอีกทีนึงเฮาก็มาใส่ข้าวโพดอ่อนเลยเนาะจ้ะจ้าน้ำเดือดอีกทีนึงเฮาก็ใส่คะน้าของเฮาลงไปเนาะจ้ะใส่คะน้าลงไปแล้วเฮามาปรุงรสเนาะจ้ะราดหน้าก็ขาดบ่ได้ก็คือเต้าเจี้ยวเนาะจ้ะเนาะ ต่อมาเฮาก็มาใส่หมูกับตับที่เฮาไอ้หมักไว้เลยเนาะจ้ะ คนให้มันเข้ากันเนาะจ้ะ ใส่ทีหลังเพื่อสิมันสินุ่มๆเนาะจ้ะคันใส่ก่อนนี่หมูแข็งตับแข็งก่อนเนาะจ้ะเนาะมันสิบ่แซ่บเนาะจ้ะสูตรไผสูตรมันอีกคือเก่าละจ้ะ นี่เนาะจ้ะก็สิเป็นแบบนี้ก็น่ารับทานแล้วเนาะจ้ะ จ้าน้ำเดือดอีกทีนึงเฮาก็มาใส่แป้งมันเนาะจ้ะแป้งมันที่เฮาผสมไว้แล้วหรือว่าผู้ใดอยากใส่แป้งข้าวโพดก็ได้เนาะจ้ะแต่ว่าแป้งข้าวโพดหนูว่ามันแบบว่ามัน แบบเซาเหนียวง่ายหั้นนะเนาะจ้ะเนาะก็ใส่ ส่ำที่เฮามักเหนียวแล้วเนาะจ้ะ จ้าก็สิออกมาเป็นแบบนี้เนาะจ้าเหนียวเหนียวเนืดๆเป็นตาแซ่บแล้วจ้า ต่อมาเนาะจ้ะเฮาก็มาเอาเส้นใส่ก่อนเนาะจ้ะแล้วเฮาค่อยเอาน้ำที่เฮาเฮ็ดเมื่อกี้นี่ใส่เนาะจ้ะเนาะ แบบนี้เนาะจ้ะ จ้าโรยพริกไทยหน่อยนึงกะเสร็จเรียบร้อยเนาะจ้ะเฮาอย่าฟ้าวเฮ็ดเข้มเฮ็ดหยังคักเนาะจ้ะเฮามาปรุงทางนอกใส่พริกน้ำส้มใส่น้ำตาล ใส่ บักพริกผงอีกเนาะจ้ะมื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนจ้าสำหรับราดหน้ามื้อนี้สวัสดีจ้า